สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่เก้า รู้จักยุคสุดท้าย อี พี ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นครบริสุทธิ์เยรูซาเล็มใหม่ ให้เรามาอ่านวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อเก้าถึงข้อสิบสี่ แต่ถ้าเราอ่านสุ่มตัวนั้น เราสามารถอ่านจากบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่เก้า ถึงบทที่ยี่สิบสองข้อที่ห้านะครับ
นครเยรูซาเล็มใหม่ แล้วทูตสวรรค์องค์หนึ่งในเจ็ดองค์ที่ถือชามเจ็ดใบ เต็มด้วยภัยพิบัติสุดท้ายเจ็ดอย่างนั้น มาและพูดกับข้าพเจ้าว่า มานี่สิเราจะให้ท่านดูเจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดกแล้วท่านนำข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่ และสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็มซึ่งลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนั้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าใสสว่างเหมือนอย่างอัญมณีเหมือนอย่างแจสเพอร์ที่ใสดังแก้วผลึก นครนั้นมีกำแพงสูงใหญ่ มีประตูสิบสองประตูและที่ประตูมีทูตสวรรค์สิบสององค์ บนประตูมีชื่อเผ่าของอิสราเอลสิบสองเผ่าจารึกไว้ทางด้านตะวันออกมีสามประตูทางด้านเหนือมีสามประตูทางด้านใต้มีสามประตูและทางด้านตะวันตกมีสามประตู กำแพงของนครนั้นมีฐานศิลาสิบสองฐานและบนฐานเหล่านั้นมีชื่ออัครทูตสิบสองคนของพระเมสสโปดก
พี่น้องทั้งหลายครับ ฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ เป็นสิ่งที่ พระองค์สัญญาว่าจะให้กับธรรมิกชน และในฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่นี้ จะมีนครบริสุทธิ์ คือเยรูซาเล็มใหม่ พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาไขควง หนึ่ง เราจะมาไขควง การอัศจรรย์ ของนครบริสุทธิ์ ทำไมบอกว่านครบริสุทธิ์นี้เป็น เมืองแห่งการอัศจรรย์ พี่น้องครับ ถ้าเราดูแล้วบอกว่าที่นี่เป็นเมือง แต่แท้ที่จริงแล้วเมืองนี้ไม่ใช่เมือง ที่ที่เป็นวัตถุ หรือว่าสิ่งวัตถุในฝ่ายวิญญาณ ให้เรามาดูใน บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เก้า อย่าให้พี่น้องอ่านอย่างละเอียดและสังเกตให้ดีๆในที่นี้ทูตสวรรค์ได้เรียกอัครทูตยอห์นบอกว่าเจ้ามาที่นี่ เราจะให้เจ้าเห็นเจ้าสาว และจะให้เจ้าเห็น เจ้าสาว ซึ่งเป็นเจ้า ภรรยาหรือว่าเจ้าสาวของพระเมสสโบดก อ่ะอันนี้คือเรียกเขาไปดูนะครับ แล้วเราดูในข้อที่สิบบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบ เมื่อยอห์น ถูกนำพาไป ถึงภูเขาที่ทั้งใหญ่และสูง ในที่นั้นเขาได้เห็น นคร บริสุทธิ์เยรูซาเล็มใหม่ ได้ ลงมาจากพระเจ้า พี่น้องครับ เราเอาสองข้อเก้ากับข้อสิบเนี่ยมารวมกันจะเห็นอะไรครับ ไปดูเจ้าสาวไปดูภรรยาของพระเมสสโบดกแต่ไปเห็น นคร หมายความว่า นครนี้เป็นเจ้าสาว ของพระคริสต์ ในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สอง ในที่นั้นก็บอกว่า นครบริสุทธิ์นี้ ที่ลงมาจากพระเจ้านั้นเตรียมพร้อมแล้วเหมือนกับเจ้าสาวเตรียมพร้อมแล้ว พี่น้องครับ เมื่อเรามาถึงจุดนี้ เราก็ยิ่งเห็นว่า นครบริสุทธิ์นี้ หมายถึงเจ้าสาวของพระคริสต์ ใน บทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่เก้า และข้อที่สิบ ฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่านครบริสุทธิ์นี้ เป็นสถานที่ประทับของพระเจ้า และเป็นที่อยู่ของพวกเรา ในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สามบอกว่า พระเจ้าได้ตั้งพระพาของพระองค์อยู่ในท่ามกลางมนุษย์ พระองค์จะอยู่กับเขาเขาจะเป็นประชากรของพระองค์ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ นครบริสุทธิ์นี้ เป็นที่ศูนย์รวม ของทางมิกชนไม่ว่ายิวหรือคนต่างชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ ถ้าเราดูในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสี่ ในที่นั้นบอกเราว่า นครบริสุทธิ์นี้มีประตู สิบสองประตู สิบสองประตูนี้คือสิบสองตระกูล และใน รากฐานแต่ละประตูนั้นเป็นสิบสอง สาวก หรือว่าสิบสองอัครทูต พี่น้องครับเห็นแล้วยังครับ นครนี้เป็นนครที่อัศจรรย์เป็นนครที่พิเศษ เป็นนครซึ่งเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ เป็นที่สูงรวงของ ทางมิกชน สอง สง่าราศีของนครนี้ หนึ่ง ในนครนี้มีพระสิริของพระเจ้ามีสง่าราศีของพระเจ้าบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ด และ สง่าราศีหรือและพระสิริของพระเจ้าเป็น คมไฟในเมืองนี้หรือว่าเป็นความสว่างในเมืองนี้ บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสาม สอง พระเจ้าและพระเมสสโบดกคือพระเยซูคริสต์เป็นพระวิหารในนครนี้ บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสอง พี่น้องครับที่นี้เราได้เห็นแล้วยัง ว่า พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและพระเมสสโบดกพระเยซูคริสต์ เป็นศูนย์กลางแห่งการนมัสการของ ทุกชนชาติทุกเผ่าพันธุ์และกษัตริย์ทั้งหลาย ในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ ฉะนั้น ความสง่าราศีของนครนี้ สง่าราศีของพระเจ้าเป็นความสว่างของนครนี้ และพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและพระเยซูคริสต์เป็น พระวิหารในเมืองนี้ และเจ้าสาวเป็นนครของพระเจ้า ซึ่งเป็น นครแห่งการนมัสการพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในนครนี้ สาม ในนครนี้ มีความสง่างามอย่างไร หนึ่ง นครนี้เป็นนครที่สง่างาม เหลือที่จะบรรยาย ในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบแปดข้อถึงข้อที่ยี่สิบ และข้อที่ยี่สิบเอ็ด เราได้เห็น นครนี้ ถนนปูด้วยทองคำ กำแพงก่อด้วยเพชรนิลจินดา พี่น้องครับ อันนี้ไม่ใช่วัตถุ นครตามข้างต้นนี้เป็นพวกเราเป็นธรรมิกชน หมายความว่าธรรมิกชน ในเวลานั้นสง่างามสุดๆเพราะถูกชำระด้วย โลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นผู้บริสุทธิ์ และเราได้กายกายทิพย์ใหม่ ที่สง่างามสุดๆในอีกด้านหนึ่ง นครนี้ปูด้วยทองคำและก่อด้วย กำแพงก่อด้วยเพชรนิลจินดาหมายถึงความสง่างามและความ ล้ำค่าของนครนี้ ที่ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาบรรยาย ถ้าสมมติว่านครนี้ ถนนเป็นทองคำจริงๆแล้วก็กำแพงมือกำแพงเมือง เป็นเพชรนิลจินดาจริงๆพี่น้องครับ ถ้าอย่างนั้น นั่นเป็นนครวัตถุ ไม่ใช่นครฝ่ายจิตวิญญาณ สอง ในนครนี้ ไม่ไม่ปิดประตูเมือง ทั้งกลางวัน หมายความว่านครนี้เป็นที่นครที่ปลอดภัย เสรี น่าอยู่ ไม่มีคนชั่วร้าย ไม่มีศัตรูที่สามารถที่จะเข้าไปได้ แม้ว่าประตูเมืองไม่ปิด สาม ในที่นั้นไม่มีกลางคืน มีแต่ความสว่าง มีแต่กลางวัน เพราะ ความมืดไม่มีแล้ว ที่นั้นไม่ได้ใช้ แสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์แต่เป็นความสว่างและความสง่าราศีของพระเจ้า ในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้า ในเวลานั้นพวกเราก็ไม่ต้องการพักผ่อนเพราะ เราเป็นกายทิพย์ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี กลางคืน สี่ สี่ พระเจ้าและพระเมสสโบดก เป็นที่ อิ่มหนำสำราญของพวกเรา ในบทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง ในที่นั้นมีต้นไม้แห่งชีวิตมีแม่น้ำที่ไหลออกมาจากพระที่นั่ง ใบและผล จะเป็นการรักษาและเป็นที่อิ่มหนำสำราญของเรา นั่นคือการเลี้ยงดูของพระองค์ ในข้อที่ สาม ในข้อที่สามบอกว่า ในนครนี้ พระองค์ ให้เราปฏิบัติรับใช้พระองค์ ฉะนั้นนครนี้ ที่สิ่งที่มีนั้นเป็นที่อิ่มหนำสำราญของเราคือพระเจ้า พี่น้องครับวันนั้น การรับใช้ของเราคือ พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ นั่นเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุด รู้สึกอิ่มหนำสำราญที่สุดในชีวิตและจิตวิญญาณ ห้า ในวันนั้นเราจะร่วม เป็นกษัตริย์กับพระองค์ ในบทที่ ยี่สิบสองข้อที่ห้า ผมก็ไม่เข้าใจว่า ใน ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่เราไปเป็นกษัตริย์ร่วมกับพระองค์ไม่รู้ว่าจะไปไปปกครองอะไร ถ้าเป็นพันปีเราก็รู้ว่าเราจะปกครองอะไรแต่ว่าในที่นั้นไม่รู้ว่าจะปกครองอะไรแต่ที่นี้พระองค์สัญญาว่าเราจะเป็น กษัตริย์ร่วมกับพระองค์ สี่สุดท้าย ใครจะได้เข้าในนครนี้ เพราะนครนี้เป็นนครที่ ชีวิต ไปใช้ชีวิตจริงของชีวิต นครนี้เป็นนครที่บริสุทธิ์สง่างามที่สุด ผู้ใดได้เข้าไปอยู่ในที่นี้จะได้อยู่ถาวรและมีความสุข อย่างถาวร ไม่มีความทุกข์ใดๆอีก แล้วใครจะเข้าไปได้หนึ่ง ผู้ที่ถูกชำระให้บริสุทธิ์แล้ว หมายความว่าผู้ที่กลับใจ สารภาพกลับใจต้องรับพระเจ้าเป็นพระพระผู้ช่วย เป็นพระเจ้าของเขาเขาจะได้รับการชำระในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ด บทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบสี่ สอง ผู้ที่มีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งชีวิตถึงจะเข้า นครนี้ได้ หมายความว่าถ้าคนหนึ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์เขาได้บังเกิดใหม่ แน่นอนว่า ชื่อของเขาจะอยู่ในสมุดแห่งชีวิตเขาก็จะมีสิทธิที่จะเข้าในนครนี้แล้วสามารถที่จะหลุดพ้นจากความตายครั้งที่สอง บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ด สาม ผู้ที่นับผักมีชื่อของพระเจ้า บทที่ยี่สิบสองข้อที่สี่ หรือผู้อีกตั้งหนึ่งคือผู้ที่มีตราประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงจะมีสิทธิที่จะเข้านครนี้ พี่น้องทั้งหลายครับ นคร บริสุทธิ์นี้เป็นธรรมิกชน นครบริสุทธิ์นี้เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ ในนครบริสุทธิ์นี้พระเจ้าเป็นพระวิหาร เราจะนมัสการกับพระองค์และพวกเราก็เป็นผู้ที่พระเจ้าและพระเยซูคริสต์ทรงโปรดปรานที่สุด รักที่สุด ฉะนั้นพี่น้องครับ ในนครบริสุทธิ์นี้ให้เราเห็นภาพภาพหนึ่ง พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของนคร เป็นพระวิหาร และพวกเราเป็นเมืองล้อมรอบพระองค์ และ ออกจากเราผู้ที่ล้อมรอบเราคือ ทูตสวรรค์ ฉะนั้นพี่น้องครับนี่แหละครับ ผ้าอันสง่างามและสง่าราศีที่สุด ชีวิตจริง อยู่ในฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่โลกนี้เป็นเพียงแต่ทำผ่าน สักวันหนึ่งทุกคนต้องผ่านไป และไม่สามารถที่จะนำอะไรไป แต่สิ่งที่พระเจ้าเตรียมจะเตรียมไว้ให้กับเรานั้นคือฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่และพวกเราเป็น หนึ่งในนครนั้น ขอพระเจ้าทรงประทานความหวังใจชิ้นนี้ให้กับเราที่จะมาเผชิญความทุกข์ยากและชีวิตที่แสนสั้นนี้เพราะเรามีความหวังใจในพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับอาเมน